พูดตรงๆก็คือมันเน่าง่ายนะครับ มันเลยต้องค่อนข้างละเอียดนิดนึงครับทำชวนชมเขาแกะ ยิ่งมาตัดทำรากตะขาบด้วยเนี่ยโอ้โห มันเลยต้องมีขั้นตอนวิธีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับชวนชมเขาแกะเนี่ยครับมันก็ทำทุกอย่างเหมือนชวนชมทั่วไปนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าความแข็งแรงความทนทานมันมีน้อยกว่าชวนชมอย่างอื่น ต้องดูแลมันพิถีพิถันนิดนึงนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย พอเขาสวยพอไม้เขาได้ฟอร์มโอ้โห มันสวยจริงๆครับชวนชมเขาแกะ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปเนี้ยมันสืบเนื่องมาจากมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ว่า อยากให้ผมทำเรื่อง ทำรากตะขาบชวนชมเขาแกะให้ดูนะครับ คลิปเนี้ยผมก็เลยว่าผมจะทำให้เพื่อนท่านนั้นดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมทำชวนชมเขาแกะทำเป็นรากตะขาบเนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับ สมัยก่อนนี้ราคาแพงมากนะครับ เขาแกะต้นหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องถึงขั้นว่าต้องทำรากตะขาบหรอกครับ แค่ชวนชมเขาแกะธรรมดาต้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหราคาเนี่ย ใช้ได้เลยครับ ชวนชมรากตะขาบเขาแกะเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าทำออกมาแล้วมันแบบถ้ามันสำเร็จนะครับ มันสวยครับ สวยจริง ๆ ครับ การทำรากตะขาบเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ อันดับแรกเราต้องทำการตัดตูดมันนะครับ ตัดตูดมาแล้วเพื่อให้รากมันออกมานะเราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะครับ ว่าไอ้รากที่มันออกมาเนี่ยรากมันจะรอบไหมนะครับ ผมถึงบอกว่าการทำรากตะขาบเนี่ยมันไม่ง่าย ขนาดชวนชมทั่วไปเนี่ยยังทำรากตะขาบยังไม่ง่ายนะครับ แล้วยิ่งเนี่ยเป็นชวนชมเขาแกะเนี่ยแต่เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าต้นที่ผมทำรากตะขาบไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยผมก็จะมีตัดทำรากตะขาบให้เพื่อนๆดูนะครับ จนไปถึงวิธีการลงปลูกชวนชมรากตะขาบของผมนะครับ ผมว่าคลิปเนี้ยแฟนๆที่เป็นชอบชวนชมเขาแกะเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยนะแม่ผมเกินไปซะยืดยาวเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายผมอยากให้เพื่อนๆรับรู้นะครับ แม้กระทั่งเพื่อนๆมือใหม่ที่หัดเข้ามาเล่นนะครับ ว่าการทำรากตะขาบ ยิ่งเป็นทำรากตะขาบชวนชมเขาแกะเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วนี่ครับเด็กๆชุดเนี้ยผมตัดทำรากตะขาบไว้ละ ไว้แค่รอเวลาครับ มาถอน เวลาตัดทำรากตะขาบของผมเนี่ยเวลาผมทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ เพื่อให้รากมันออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวไอ้ต้นนี้ครับผมจะถอนให้เพื่อนๆดูนะครับไอ้ต้นนี้ผมตัดทำรากตะขาบไปละ ต้นนี้ผมอาจจะถอนเร็วไปนิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายนะเพื่อจะถอนมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าหลังจากที่ผมตัดทำรากตะขาบไปแล้วเนี่ยรากมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆไอ้พวกนี้จะอยู่ในกระป๋อง5 นิ้วนะครับ ตอนผมตัดทำรากตะขาบแล้วลงปลูกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ต้นเนี้ยมาตัดตูดทำรากตะขาบให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเนี่ยครับไอ้ต้นเนี้ย ที่ผมจะจัดทำรากตะขาบนะครับ เพียงแต่ว่าผมอยากจะเอามาพูดมาคุยกับอธิบายให้เพื่อนๆฟังสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่ผมจะตัดทำรากนะครับ อย่างเช่นต้นเนี้ย อันดับแรกเลยที่ผมจะเลือกมาทำรากตะขาบนะครับ ผมมองว่า1ลำต้นของเขาเนี่ยเห็นไหมลำต้นของเขาเนี่ยตั้งตรงเลย ตั้งตรงแน่ๆครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยขนาดของเขาก็ได้ละ เนี่ยที่ผมให้ดูลำต้นเพราะว่าอะไรเพื่อนๆเห็นไหม ลำต้นเขาตั้งตรงเลยครับเนี่ย มุมกล้องผมอาจจะเอียงๆนิดนึงนะครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหมลำต้นเขาตั้งตรงเนี่ยแล้วพอรากตะขาบมันแตกออกมาเนี่ยมันจะสวยนะครับเนี่ยมันเลยกลายเป็นที่มาว่าอันดับแรกที่ผมดูก่อนผมดูเรื่องทรงของลำต้นนะครับพยายามให้มันตั้งตรงๆนะครับ ไม้พวกนี้ถ้ามันเล่นเป็นรากธรรมชาติได้เขาก็เล่นเป็นรากธรรมชาตินะครับเพียงแต่ว่าพอเราถอนมาแล้วบางทีมันแบบรากมันไม่สวยตำแหน่งมันไม่ได้เนี่ยเขาก็ตัดตูดเลยครับไม่ต้องคิดมากเลยตัดตูดทำรากตะขาบเลยเพราะแน่ๆนะครับ ต้นไม้พอมันเป็นรากตะขาบเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวต้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะถอนมาตัดทำรากตะขาบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับครับเดี๋ยวไปถอนล้างรากกันเลย โอ้โหเพื่อนๆครับ ผมถอนมาละ รากธรรมชาติก็สวยครับเนี่ย ดูดิครับ รากธรรมชาติออกมาเป็นเหมือนรากตะขาบเลยครับเนี่ยรากรอบเลย เอ๊ะ ตัวนี้ผมอาจจะเปลี่ยนใจครับเก็บไว้เล่นเป็นรากธรรมชาติเลยดีกว่า รากธรรมชาติเนี่ยมีแค่ 4-5 เส้นเนี่ยโอ้จบแล้วครับ เพียงแค่ว่าบางเส้นรากมันไม่เท่ากันนะครับบางเส้นมันใหญ่บางเส้นมันเล็กนะครับ ผมว่าไอ้ต้นนี้ผมเก็บทำเป็นรากธรรมชาติดีกว่า เดี๋ยวอาจจะไปหาเป็นต้นอื่นๆให้เพื่อนๆดูเอามาทำให้เพื่อนๆดูดีกว่า เนี่ยผมว่ารากมันสวยแล้วอะ ผมว่าต้นนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ทำเป็นรากธรรมชาติดีกว่า เดี๋ยวหาต้นอื่นถอดมาทำเป็นให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้บางทีเวลาเราถอนต้นไม้มานะครับเราก็ต้องดูรากด้วยนะครับว่าแบบไหนเราเล่นรากธรรมชาติได้นะแบบไหนที่มันเล่นรากธรรมชาติไม่ได้เนี่ยเราก็ถอนตัดตูดทำรากตะขาบนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมว่าอย่างเนี้ยเล่นเป็นรากธรรมชาติได้ต้นนี้ผมเก็บไว้ทำเป็นรากธรรมชาติดีกว่าแต่เดี๋ยวผมขัดรากอีกสักแป๊บหนึ่งครับให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับเพื่อนๆเรียบร้อยละ รากธรรมชาติ แค่4 เส้นพอเนี่ย เห็นไหม ผมลังเลใจคืออะไรไหมครับ มันมีเส้นหนึ่งครับรากเขาใหญ่ไอ้2เส้นเขาใหญ่2เส้นเขาเล็กเนี่ย มันเลยทำให้ผมลังเล <laughs> ผมว่าไหนๆก็ไหนๆละเนี่ยจริงๆอย่างเงี้ยเราเล่นเป็นรากธรรมชาติก็ได้ครับ แต่ถ้าถามผมนะผมมองว่าอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งไม้มันยิ่งโตครับรากที่มันใหญ่กับรากที่มันเล็กมันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นรากที่มันใหญ่เนี่ยมันจะหาอาหารมันกินได้เยอะเนี่ยผมว่าอนาคตเนี่ยความใหญ่มันจะต่างกันเยอะเลยครับเพื่อน ผมว่าผมตัดสินใจแล้วมาไอ้ต้นนี้แหละเดี๋ยวผมจะตัดตูดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตัดตูดให้เพื่อนๆดูเลย ถามว่าเล่นรากธรรมชาติได้ไหมเล่นได้ครับเพียงแต่ผมว่ามันไปแล้วมันไปไม่ค่อยสุดนะครับ ตัดทำรากตะขาบเลยดีกว่า ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจะตัดทำรากตะขาบนะครับหลังจากที่เราถอนมาแล้ว ให้ตัด พยายามให้ตัดตรงบริเวณที่มันเป็นเนื้อขาวๆนะครับ เนี่ยตรงที่มันเป็นเนื้อขาวๆเนี่ยครับมันจะทำให้รากมันออกมาดีนะครับเพราะว่าตรงนี้มันยังอ่อนอยู่อะถ้ามันเป็นเขียวๆเนี่ยคือ ลำต้นเนี่ยมันจะแน่นละ เนี่ยเราตัดตรงที่มันขาวๆเนี่ยครับมันจะทำให้รากออกมาดีนะครับ แล้วเดี๋ยวพอผมตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะบากขอบนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะทากาวร้อนนะครับ ในส่วนตรงที่ผมบากขอบเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทาน้ำยาเร่งรากนิดนึงนะครับ คลิปนี้บางทีผมทำคนเดียวครับมือหนึ่งผมต้องถือกล้องนะครับ เทคนิคบางอย่างผมอาจจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะแต่ผมก็จะพูดให้ฟังนะครับแต่เชื่อผมพูดมันฟังแล้วมันเข้าใจอยู่แล้วครับมันไม่มีอะไรยุ่งยาก เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ตัดตรงส่วนบริเวณที่มันเป็นเนื้อขาวๆนะครับเพื่อให้รากมันออกมาง่ายครับ เดี๋ยวเราไปตัดตูดกันเลยครับแล้วเนี่ยครับมีดส่วนใหญ่เวลาผมตัดทำรากตะขาบใช่ไหมผมก็จะใช้เป็นประมาณแบบนี้ครับ เนี่ยผมว่าลักษณะแบบนี้มันจะทำให้การตัดทำรากตะขาบง่ายกว่านะครับเนี่ยมันจะแตกต่างกับมีดแบบนี้เวลาผมใช้ทำชวนชมนะครับผมก็จะใช้มีดที่มันปลายที่มันแหลมๆแล้วมันก็โค้งๆนะครับแต่เวลาที่ผมตัดทำรากตะขาบเนี่ยผมจะใช้เป็นทรงแบบนี้ผมว่ามันง่ายกว่าการมันง่ายมันตัดมันทำให้ตัดง่ายครับเนี่ยแล้วพอเราเฉือนใช่ไหมมันก็ยาวฟึดทีเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ขาดง่ายไอเนี้ยพูดง่ายเหมือนแบบเวลาถ้าเราหั่นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอุปสรรคกับการตัดนะครับผมก็เลยว่าเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้มีดเป็นทรงประมาณแบบนี้ครับ โอเคครับแล้วเวลาเราจะตัดเนี่ยครับ รับที่รับมีดเนี่ยเอาให้คมเลยนะตัดชุดเดียวพยายามอย่าไปหั่นเนี่ยเหมือนหั่นเนื้อนะที่ผมบอกมันไม้เนื้อมันจะช้ำนะครับเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย เล็งให้ดีๆนะครับไม่ต้องรีบแต่เอาให้ชัวร์ โอเคครับตัดเลยครับ โอ้สวยงาม เรียบร้อยครับตัดเรียบร้อยละ ไหนลองตั้งดูนะครับเพื่อความชัวร์ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยดูเลยครับตัดมีดเดียวชั่วเดียวเห็นไหมเนี่ยมันตั้งตรงเลยครับเนี่ยโอ้ อันนี้ผมชมตัวเองนะ <laughs> รอบนี้ผมตัดดีครับเนี่ยปกติต้องมานั่งแก้ต้องมาคอยบากใหม่ครับเนี่ยโอ้แต่รอบนี้ตัดดีเห็นไหมอย่างเงี้ยตัดดีเห็นไหมแล้วเพื่อนๆดูนะเนี่ยยางเขาออกมาแล้วคราวเนี้ยพอยางเนี่ยยางปล่อยให้ไหลออกมาเลยครับหลักๆผมอาจจะใช้น้ำฉีดนะครับหรือใช้กระดาษทิชชู่ซับปล่อยให้ยางมันไหลออกมาให้เต็มที่นะเนี่ยแล้วสุดท้ายเราก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับ ชวนชมมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องค่อนข้างที่ใช้มือแบบเบาๆนะครับ เนี่ยก็ซับไปเห็นไหม ผมอาจจะซับแบบนี้สักประมาณแบบ 2-3 รอบเลยนะครับเพื่อให้ยางมันหมด โอเคครับแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะใช้มีดบากขอบ ที่ผมบอกครับพอผมใช้มีดบากขอบใช่ไหมปึ๊บพอเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผมก็จะแต้มด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับ ไม่ใช่น้ำยาบำรุงรากนะครับน้ำยาเร่งรากน้ำยาเร่งรากที่ผมใช้ก็จะเป็นพวก KU Loose หรือ Loose Go นะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวระหว่างเนี้ยผมจะไปถอนไอ้ต้นที่ผมตัดตูดทำรากตะขาบไว้แล้วให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหลังจากที่ผมตัดตูดไปแล้วเนี่ย แล้วหลังจากที่ผมถอนมาเนี่ยมาดูกันครับว่ารากมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อน นี่ครับไอ้ต้นเนี้ยผมตัดทำรากตะขาบไว้แล้วไอ้ต้นนี้ผมลงปลูกไปประมาณ2เดือนครับ2เดือนกว่าครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถอนมาให้เพื่อนๆดูนะ ไอ้ต้นนี้จริงๆผมจะไว้สักประมาณแบบ 3-4 เดือนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับให้รากมันออกชัวร์นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับเนี่ยผมใช้ทรายล่อรากเยอะมากเลยครับเนี่ยเวลาตัดทำรากตะขาบนะครับผมจะใช้ทรายเยอะนะครับเพื่อล่อรากนะครับ เห็นไหมเนี่ย ชั้นที่1ก็เป็นดินปกตินะครับเนี่ยพอชั้นที่2ก็เป็นทรายนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นราก เนี่ยแล้วชั้นบนค่อยเป็นมะพร้าวสับคลุมหน้าดินนะครับเห็นไหมแล้วชั้นรากสุดเนี่ยก็เป็นดินปกตินะครับ โดยที่มีพวกปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยครับเม็ดเหลืองๆเนี่ยครับ โรยไว้ที่ขอบๆเพื่อให้รากมัน เวลารากมันออกมาเพื่อมันแผ่ไปกินอาหารขอบๆนะครับเวลาการทำรากตะขาบเดี๋ยวไปล้างรากกันเลยครับ โอ้เรียบร้อยครับเห็นไหมถอนมาเรียบร้อยแล้ว โอเคเลยครับเพื่อนๆ โอ้อย่างเงี้ยมันครับผมถึงบอกว่าเนี่ย นอกจาก ทำรากตะขาบเนี่ยเราต้องมาลุ้นตอนที่ถอนอีกนะครับเนี่ยว่ารากมันจะออกมาโอเคไหมครับเนี่ยถึงบอกเนี่ยการทำรากตะขาบมันไม่ง่ายเลยนะครับเพื่อนๆแต่เนี่ยเห็นไหมผมเห็นอย่างนี้นี่แบบหายเหนื่อยแล้วครับมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงที่จะทำนะครับการทำรากตะขาบชวนชมเขาแกะ โอ้ต้นนี้มีอนาคตแน่นอนครับเพื่อนๆดูฟอร์มเขาเลยครับ เห็นไหมเนี่ยครับ ผมถึงบอกว่าการทำชวนชมรากตะขาบเนี่ยมันไม่ง่ายนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคบางอย่างเลยมาทำในการทำนะครับ ยิ่งของผมเนี่ยครับสวนผมเนี่ยแดดก็ไม่ดีองค์ประกอบก็ไม่ค่อยดีนั่นแหละครับ หลายๆคลิปนะที่ผมมาแนะนำที่บอกเพื่อนๆนะอย่างเงี้ยอย่างทำรากเนี่ยผมก็ต้องมีตัวช่วยนะครับที่ผมก็บอกไปเมื่อกี้นะครับอาจจะต้องใช้พวกน้ำยาเร่งรากในการมาช่วยนะครับในการทำรากผมนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับไป ดูต้นที่ผมตัดทำตูดต่อครับผมว่ามันน่าได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะทากาวร้อนเลย โอเคครับต้นนี้ถือว่าผ่านครับ การคัดทำรากตะขาบของผมนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไอ้ต้นเนี้ยเดี๋ยวผมทากาวร้อนแป๊บนึงครับเพื่อนๆโอเคครับเนี่ยผมทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วผมจะมาทากาวร้อน ทากาวร้อนเนี่ยเอาแค่ตรงตูดมันนะครับเนี่ยแต่ตรงที่บริเวณที่เราบากเนี่ยครับ อย่าไปทามันนะครับเพราะตรงบริเวณที่เราบากตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูครับเนี่ยรอยขอบๆนะอันนี้ผมบากนะผมบากเพื่อที่ผมจะทายาเร่งรากนะครับนี่ครับ ทากาวร้อนครับ ค่อยๆหยดครับไม่ต้องรีบ เราก็เกลี่ยให้มันทั่ว เกลี่ยให้ทั่วครับแต่อย่าให้ไปโดนขอบครับเนี่ย ทากาวร้อนประมาณนี้ครับแล้วหลังจากเนี้ยผมก็จะป้ายน้ำยาเร่งรากนะครับ ที่ขอบที่เราบากไว้นะครับเนี่ย ไอ้ขั้นตอนเนี้ยเทคนิคเนี้ย อันเนี้ยถ้าเป็นเพื่อนๆเป็นมืออาชีพอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะครับผมว่าเพื่อนๆก็มีวิธีการของแต่ละท่านนะครับเพียงแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยเราอยากทำรากตะขาบเนี่ยแต่ยิ่งไอ้ต้นเนี้ยเป็นชวนชมเขาแกะเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยผมว่าใช้มันก็ดีครับเพื่อความชัวร์ครับรากมันจะได้ออกมารอบนะครับรากมันจะได้ออกมาสวยๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผมก็ทาน้ำยาเร่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยครับผมก็จะทิ้งไว้ครับ แล้วเดี๋ยวถึงสักแป๊บเนี้ยผมทำอะไรเสร็จเนี่ยผมทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการตัดทดกิ่งเลยนะครับแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะลงปลูกนะครับเพื่อนๆ
ตัดทดเรียบร้อยละ ตอนนี้ผมก็ทำการวางตำแหน่งกิ่งเรียบร้อยละ ตัวนี้ผมวางไว้9กิ่งแล้วครับ กิ่งชั้นที่1 4กิ่ง กิ่งชั้นที่2 4กิ่ง และกิ่งเมน1กิ่งครับเป็น9กิ่ง ผมก็วางตำแหน่งกิ่งละ กิ่งไหนเกินแล้วก็ตัดนะครับ มันก็จะได้9กิ่งนะครับเนี่ย ยิ่งไม้เล็กๆเนี่ยโอ้โห9กิ่งนะครับ รับรองเป็นพุ่มเต็มแน่นอนครับผมเสริมนิดนึงครับก่อนที่จะไปปลูกให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมจะบอกอะไรครับมันก็เหมือนเป็นอาวุธคู่กายผมเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมทั้งมีด เราพู่กันเนี่ยก็ไว้สำหรับแบบไว้ทายานะครับพวกทาปูนแดงพวกยาทาแอนทาโคนะครับแล้วนี่มีดเนี่ยแล้วก็ที่ลับมีดแล้วก็เป็นกาวร้อนนะครับแล้วเนี่ยก็เป็นน้ำยาเร่งรากนี่ก็เป็นน้ำยาเร่งรากนี่ก็เป็นกาวร้อน ทุกอย่างนี่ผมใช้หมดนะครับและที่สำคัญเวลาเราจะปลูกเนี่ยครับเราก็มีปุ๋ยเนี่ยครับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับรองที่ก้นกระถางครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาปลูกต้นนี้กันเลยครับ เนี่ยหลังจากที่ผมตัดทำแผลไปใช่ไหมฮะเนี่ยผมก็ทา ตรงไหนที่มันเป็นแผลใหญ่ๆเนี่ยผมจะทาด้วยกาวร้อนแล้วผมก็ทาแอนทาโคปิดอีกรอบหนึ่งครับส่วนแผลปกติพวกเนี้ยที่ผมตัดทดไปเนี่ยผมก็ทาด้วยแอนทาโคยาฆ่าเชื้อรานะครับ มาแล้วเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ปลูกกันครับวันนี้ผมเตรียมมาเรียบร้อยละ เนี่ยครับอันดับแรกก็เป็นกระถาง อันนี้ผมจะปลูกลงกระถาง6นิ้วนะครับเนี่ยแล้วผมก็มาพร้าวสับรองที่ก้นกระถางละ แล้วเนี่ยครับผมก็เตรียมดินเรียบร้อยละ ผมใช้ดินถุงปกติทั่วไปนะครับเอามาร่อนแล้วมาผสมเนี่ยผสมพวกมะพร้าวสับ ผสมแกบอะไรเงี้ยครับเทคนิคของผมที่ผมจะทำให้รากมันออกมาดีนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งถ้าใครดูก่อนหน้าเนี่ย ที่ผมถอนต้นไม้ให้เพื่อนดูเห็นไหมผมจะใช้ทรายเยอะมากเลยครับเนี่ย เพื่อนๆรู้แล้วอย่าไปบอกใครนะครับอันนี้เคล็ดลับของผมนะครับใช้ทรายเนี่ยครับ เนี่ย ผมก็ใช้ทรายนะครับ ผมใช้ทรายหยาบนะครับเนี่ยแล้วก็เอามาร่อนเนี่ยผมก็ใส่ตะแกรงร่อน ก็ได้เป็นทรายหยาบ ส่วนหนึ่งผมจะเอาผสมในดินปลูกปกติทั่วไปนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะเอาไว้ล่อรากไว้ด้านบน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะทำยังไงบ้างนะครับนี่ครับ กระถางนะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะใส่ดินปลูกเข้าไปแล้ว ผมบอกนิดนึงครับผมปลูกต้นไม้ปลูกชวนชมที่เป็นรากตะขาบเนี่ย แม้กระทั่งเขาชวนชมทั่วไปนะครับเวลาเราทำรากตะขาบนะ วัสดุปลูกของผมเนี่ยค่อนข้างต้องร่อนทุกอย่างเลยนะครับดินก็ร่อนมะพร้าวสับผมก็ร่อน ทรายผมก็ยังร่อนเลยครับ นึกเพื่อนๆจินตนาการภาพออกไหมครับเนี่ย ชวนชมรากตะขาบเนี่ยมันยังไม่มีรากเลยครับเนี่ยถ้าใส่ วัสดุอะไรลงไปให้มันที่มันใหญ่ๆให้มันไปแล้วมันจะเป็นยังไงครับ ผมว่าใส่อะไรที่มันเล็กๆนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นวัสดุปลูกผมทุกอย่างมันต้องค่อนข้างเล็กนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ใส่ดินกันเลย หลังจากใช้มะพร้าวสับโรยที่ก้นลองที่ก้นกระถางละต่อไปก็เป็นดินครับ นี่ครับ ดินครับ ใส่ทรายเยอะๆครับ ชวนชมรากตะขาบชอบทรายครับผม โอเคครับใส่ไป ถ้าบอกว่าใส่ไปขนาดไหนเนี่ยก็ประมาณเกินครึ่งมาหน่อย ประมาณเกินครึ่งมาหน่อยครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บผมก็จะใส่นี่แหละครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ รองที่ก้นกระถางเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยสูตรเสมอ ไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับเนี่ย เพื่อนๆสงสัยไหมทำไมเราถึงต้องโรยเฉพาะขอบๆเราทำชวนชมรากตะขาบใช่ไหมครับ เพื่อให้รากมันออกมาแผ่มากินอาหารนะครับ ชวนชมรากตะขาบต้นไหนนะครับถ้ารากมันหุบไปที่ใต้ต้นเนี่ยจบเลยครับรากมันจะงุ้มเข้าเนี่ยครับ รากมันจะไม่สวยครับเพราะคอนเซปต์ของรากตะขาบเนี่ยมันต้องแผ่ๆออกถูกไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องโรยปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยเพื่อให้รากมันเดินไปกินนะเพื่อให้รากใหม่ที่มันออกมาเนี่ยเดินไปกินอาหารนะครับที่ขอบกระถาง คนคิดคนแรกๆนี่เก่งนะครับ เข้าใจหลอกต้นไม้ อ่ะเนี่ย step แรกผมโรยออสโมโคสไปแล้วครับ ต้นไหนรักมากก็ใส่มากครับที่ผมชอบพูดบ่อยๆนะ <laughs> จริงครับเพื่อที่เขาจะได้มีปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยสูตรเสมออาหารต้นไม้3 เดือนครับอันนี้ เห็นไหมสังเกตว่าตรงกลางนี่ผมไม่มีปุ๋ยเลยนะครับผมไว้แค่โรยแค่ขอบๆนะ โอเคครับแล้วก็คลุมดิน คลุมดินปกติเลย คลุมดินเกือบถึงกระถางครับเนี่ย ให้ลงไปประมาณ2 เซนก็พอครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวมาถึงไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของผมนะครับเนี่ยเจ้าทรายนะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวมาถึงไฮไลท์ผมอีกอย่าง ทรายครับทราย ตรงนี้ผมใช้ทรายล้วนๆเลยครับ ทรายล้วนๆทรายเน้นๆนะครับเนี่ยอย่างที่หลายๆคลิปที่ผมชอบพูดไปนะครับคุณสมบัติของทรายอะครับมันไว้สำหรับล่อราก พอคำว่าล่อรากปุ๊บเนี่ยมันทำให้ชวนชมที่มันยังไม่มีชวนชมที่มันยังไม่มีรากอะที่เราทำรากตะขาบอะครับ รากมันจะออกมาดีครับ แค่นี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต้นไม้ลงปลูกกัน แหมไหนๆก็ไหนๆละคลิปนี้ผมแถมเทคนิคผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะ เอาต้นไม้ลงผมทำยังไงรู้ไหมฮะผมก็ไปหา ฝาขวดฝาเครื่องดื่มอะไรก็ได้ครับ นี่ครับถามว่ามาทำไมครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้วางไว้ตรงกลางกระถางนะครับ เอาให้ตรงกลางนะเวลาปลูกต้นไม้ต้นไม้ได้สวยๆถามว่าวางทำไมครับถามว่าวางทำไมเนี่ยครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอา ต้นไม้ลงวางใช่ไหมครับวางเพื่อเนี่ยครับ วางเพื่อแบบเวลารากใหม่ที่เขาออกมาครับ รากเขาจะได้ไม่หุบเดี๋ยวผมก็ขยับกระถางแป๊บนึง เพื่อนๆจะเห็นชัดๆนี่ เห็นไหม โอเคโหมุมนี้แจ๋วครับ นี่เลยนี่เห็นไหม เนี่ยแล้วเพื่อเราเอาต้นไม้วางเห็นไหมครับเนี่ยพอเอาต้นไม้วางใช่ไหมครับเนี่ยพอรากใหม่มันออกมาแล้วรากใหม่มันก็จะแผ่ไปกินอาหารตามขอบขอบกระถางเพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยแล้วที่แน่ๆที่สำคัญนะครับที่รากใหม่ที่มันออกมามันจะไม่หุบเข้าไปข้างล่างใต้ต้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องเอาพวกฝาขวดอะไรมาลองเนี่ยครับเนี่ยแล้วผมก็ใช้ทรายกบเลยนะครับหลังจากที่เราต้นไม้วางบนฝาขวดน้ำดื่มนะครับเนี่ยผมก็ใช้ทรายกบเลยครับเนี่ย ผมถึงบอกว่าตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยมันสำคัญครับ ผมใช้ทรายล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งพอหลังจากข้างล่างทรายมันก็เป็นดินปกตินะครับ เพื่อให้รากมันไปกินอาหารปกตินะครับ เพียงแต่ว่าใช้ทรายเนี่ยล่อรากนะครับ เสริมนิดนึงครับ ต้นไม้บางต้นถ้าเราทำรากตะขาบนะครับถ้าต้นมันใหญ่นะครับ บางทีถ้ามันใหญ่เกินกว่าฝาขวดน้ำดื่มเนี่ย เราก็อาจจะใช้เป็นพวกแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับ ตัดให้มันใหญ่กว่าต้นไม้อะครับ เพื่อให้รากมันแผ่ออกไปกินอาหารนะครับ เพื่อป้องกันรากมันหุบเข้าใต้ต้นนะครับ ผมกลบทรายปุ๊บเนี่ยผมก็ยังโรยออสโมโคสอีกรอบนึงนะครับเนี่ย ซึ่งรอบนี้ผมพยายามโรยแบบออสโมโคสเนี่ยให้มันเข้าใกล้รากๆมากๆนะครับ เพื่อให้รากแบบรากใหม่ที่มันออกมาพอมันแตกปุ๊บมันจะได้มากินหามากินปุ๋ยได้เร็วๆขึ้นง่าย ๆ ขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับเนี่ยปลูกรากตะขาบผมก็ประมาณเนี้ยครับเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ใช้ดินปกติกลบเลยครับ พอดินปกติเนี่ยพอผมทรายเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ใช้ดินปกติกลบเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวดินกลบกันเลย มาเรียบร้อยครับ ดินกลบเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวด้านบนผมก็ใช้มะพร้าวสับละเอียดเหมือนเดิมครับ มะพร้าวสับละเอียดคุมหน้าดินนะครับ นะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมแต่งหน้าดินแป๊บนึงนะครับ คุมหน้าดินเรียบร้อยแล้ว แล้วด้านบนก็เป็นมะพร้าวสับนะครับ คุมหน้าดินนะครับ เวลารดน้ำเพื่อไม่ให้ดินมันกระเด็นนะครับ แล้วสุดท้ายเห็นไหมผมมีไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ปักนะครับ เพื่อยึดให้ต้นไม้มันตั้งตรงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ยิ่งเวลาเรารดน้ำเนี่ย ดินนี้เราต้องกดให้มันแน่นระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้มันโคลงเคงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ากดแน่นซะแบบรากใหม่มันออกมาไม่ได้หาอาหารไม่ได้นะครับ กดให้มันพอดีพอดีนะครับ พอดีมือพอดีมือนะครับ โอเคครับ นี่ผมก็ปลูกเรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยครับ ผมก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลย น้ำที่ผมรดน้ำแรกเนี่ย ผมจะผสมด้วยน้ำยา B1 นะครับรดน้ำรดเอาให้ชุ่มเลย พอให้ชุ่มเสร็จปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ผมก็จะเก็บเข้าร่มแต่ว่ามันเป็นร่ม ที่แสงแดดมันส่องดีนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเก็บเข้าร่มวันหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกสัก2 วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกยกลุยแดดเลยครับเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ผมก็จะไม่รดน้ำอีกเลยนะครับ โอเค อาจจะลดครับ สังเกตหน้าดินแค่ว่าลดแบบพอแค่ให้หน้าดินมันชุ่มๆพอครับ แต่ไม่ต้องถึงกับโชกที่แบบเอาให้น้ำไหลก้นกระถางอันนั้นไม่เอาครับ ลดแค่หน้าดินพอครับ แค่รักษาอุณหภูมิให้ดินมันมีความชุ่มชื้นนิดนึงก็พอครับ แต่ไม่ต้องลดน้ำเยอะนะครับ แล้วสุดท้ายนะหลังจากนั้นก็รอใบใหม่มันแตกมานะละพอใบใหม่มันแตกมาไม้มันฟื้นปุ๊บรากมันเริ่มออกละ อันเนี้ยเราค่อยมาลดน้ำอีกทีนะครับเพื่อนๆยิ่งชวนชมเขาแกะมัน sensitive นะครับ คำว่า sensitive คือมันแบบ มันเน่าง่ายพูดตรงๆครับพูดตรงๆก็คือมันเน่าง่ายนะครับ มันเลยต้องค่อนข้างละเอียดนิดนึงครับทำชวนชมเขาแกะ ยิ่งมาตัดทำรากตะขาบด้วยเนี่ยโอ้โห มันเลยต้องมีขั้นตอนวิธีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ คลิปที่แล้วนะผมทำเรื่อง รดน้ำชวนชมเขาแกะนะมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งมาสอบถามผมนะรดแตกต่างยังไงกับชวนชมอย่างอื่นไหมครับชวนชมเขาแกะเนี่ยครับมันก็ทำทุกอย่างเหมือนชวนชมทั่วไปนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าความแข็งแรงความทนทานมันมีน้อยกว่าชวนชมอย่างอื่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราก็เลยต้องทำแบบต้องดูแลมันพิถีพิถันนิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยพอเขาสวยพอไม้เขาได้ฟอร์มโอ้โหมันสวยจริงๆครับชวนชมเขาแกะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเลี้ยงวุ่นวายยุ่งยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วคลิปนี้นะครับ ไหนๆผมก็ทำเรื่องรากตะขาบเป็นเพื่อนๆดูละ ไอ้ต้นเนี้ยมันก็เป็นต้นที่ผมถอนมาควบคู่กันนะครับ พอคลิปวันเนี้ยที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะผมว่ามันเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการทำรากตะขาบชวนชมเขาแกะนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างละเอียดนะครับตั้งแต่แม้กระทั่งว่าการเตรียมไม้ที่เราจะเอามาตัดทำรากนะครับ เนี่ยเราพอทำรากเสร็จปุ๊บเราก็ตัดตูดแล้วก็เอาลงมาปลูกนะครับ แล้วบางช่วงผมก็มีเสริมว่าแบบหลังจากที่ผม ปลูกรากตะขาบไปแล้วเนี่ยถึงเวลาผมถอนมาแล้วก็มาดูรากแล้วก็มาขัดราก แล้วเนี่ยผมถึงเวลาผมก็มาลงปลูกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเนี่ยแล้วแต่สุดท้ายทั้งสองอย่างถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันจะเหมือนกันอะไรรู้ไหมฮะเนี่ยผมทำการตัดทดกิ่งไปเลยนะครับ ผมตัดทดกิ่งไปเลย ชวนชมเขาแกะน้ำในตัวเขาน้อยนะครับพอน้ำในตัวเขาน้อยเนี่ยเพื่อนๆใช่ไหมตอนเนี้ย อันเนี้ยผมมาทำคลิปข้ามอีกหนึ่งวันหลังจากที่ผมทำไปแล้วเนี่ยพวกกิ่งลำต้นเนี่ยมันเริ่มเหี่ยวแล้วฮะ ผมถึงบอกว่าไม่อยากให้แขวนนานนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยทำอะไรเสร็จปุ๊บพอแผลมันแห้งเลยเนี่ยก็ลงปลูกเลยนะครับเพื่อนๆจริงๆนะครับพอชวนชมเขาแกะเวลาเขาเหี่ยวเนี่ยเวลาเขาผอมเนี่ยครับบางต้นนี้เขาไม่กลับมาเลยนะครับ คือไปก็ไปเลยครับเนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ยผมทำอะไรเสร็จปุ๊บตัดแต่งรากเสร็จอะไรเนี่ย แล้วผมก็ลงแล้วก็ลงปลูกเลยครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวพักมาอีกสักวันหนึ่งครับ แล้วพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยก็ออกลุยแดดเลยครับ ผมว่าเพื่อนๆถ้าแบบใครที่ชอบชวนชมเขาแกะแล้วอยากทำรากตะขาบผมว่ามาดูคลิปเนี่ยผมว่าผมทำค่อนข้างที่แบบละเอียดเลยนะครับอธิบายค่อนข้างแบบที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ผมว่าก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เวลาเราปลูกชวนชมรากตะขาบนะครับ พวกปุ๋ยละลายช้าพวกนี้เราโรยขอบๆมันนะครับอย่าเพิ่งให้ไปโดนรากค่อยๆให้รากมันฟื้นแล้วให้ค่อยๆให้รากมันเดินมาหาอาหารกินนะครับ อันนี้มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ แล้วยิ่งที่สำคัญนะครับเม็ดพวกนี้อย่าโรยขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้นะครับไม่เอาครับเดี๋ยวรากมันจะเดินขึ้นไปกินเนี่ยเดี๋ยวรากมันจะหุบเข้าใต้ต้นมันดูไม่สวยนะครับเนี่ยครับเรารากพอมันเดินมากินขอบๆกระถางเนี่ยเห็นไหมรากมันก็จะแผ่สวยนะครับเพื่อนๆ